ครับวันนี้อยู่กับเจ้าหมาม่วงเห่าเลยครับเห่าโชว์เลยครับนี่ กับหมาขนปุยเอาโชว์หน่อยหาโชว์หน่อย กับเจ้าลิง เอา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  ลิงเต้นโชว์หน่อยลิงเต้นโชว์หน่อยกับปลานิโม่ของเราครับ ไอ้ฉลาม อ๋อ เจ้าอุล บ อ่ามีอะไรอีกครับ มีหมู โอ้ นี่หมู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  อ่าหมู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  เอ่อ กับลิง อ่าซุปเปอร์ฮีโร่ครับ หมู เออไดโนเสาร์คอยาว เออไดโนเสาร์คอยาวเดินครับ เสายาวอีกตัวนึงครับนะอ๋อฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย